ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบพ้อผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกของคนเลี้ยงควายครับ พาพี่น้องครับมาอัปเดตนะครับ ล่าสุดนะครับ ตอนนี้นะครับ วันที่ 30 กรกฎาคม 68 นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือข้าวเจ้าหอมสยามหรือว่า มะลิ เตี้ยนะครับ นี่ครับ เป็นแปลงกล้าที่ตกไว้ คันจำบ่ผิดนะครับ ปลายพฤษภานะครับ กะจะเข้า 2 เดือนพอดีนะครับ จะเข้า 2 เดือนพอดีนะครับ หลายคนหลายท่านจะถามว่ามันบั้งหรือยังนะครับ นี่ครับ สายเตี้ยนะครับ จะมาแกะให้เบิ่งเลยครับ สายเตี้ยจะบ่คือสายสูงนะครับ คันสายสูงปานนี้บั้งสองข้อแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ คันบั้งก็จะเห็นเป็นป่องๆ ข้อๆ แล้วนะครับ อันนี้ยังบ่บั้งนะครับ แก่จัดๆ เลยนะครับ แก่เต็มที่เลยนะครับ เบิ่งกีบครับบัดนี้ เพราะว่าผมตกห่างนี่นะครับ สำหรับแปลงนี้ท่งนี้ครับ นี่ครับ แบบกีบเลยครับ แล้วก็กีบส่ำกันทุกมัดนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างมาตรฐานเติบอยู่ครับ สำหรับอาทิตย์นี้ทีมงานบ่มาถอนกล้าให้นะครับ ก็จำเป็นต้องได้ถอนเองนะครับ ซึ่งผมเอง ถ้า FC ติดตามนะครับ จะฮู้ว่าผมเฮ็ดนาผู้เดียวนะครับ แล้วก็จะถอนกล้าบ่เก่งนะครับ ผมจะจ้างเพิ่นถอนให้นะครับ มาตลอดนะครับ ทุกปีก็จะให้พ่อใหญ่เสียงหรือว่าพ่อผมเนี่ยครับ เป็นผู้ถอนให้นะครับ ก็ตามบริบทก็คือมื้อละ 20 มัดนะครับ กะผมจะดำสองมื้อเทื่อหนึ่งนะครับ มื้อแรกผมก็จะไถคาดไว้ มื้อที่สองก็จั่งจะดำนะครับ เพิ่นก็จะถอนให้ ก็ได้มื้อละ 20 มัด สองมื้อก็ 40 มัด 40 มัดก็จะดำได้ประมาณไร่หนึ่งนะครับ คันมัดกล้าเจ้าของครับ นี่ครับ เบิ่งกีบกล้าครับ มัดกล้าเจ้าของก็จะประมาณนี้นะครับ คันรุ่นนี้บ่เกิน 50 มัดนะครับ ต่อไร่ กว่าสิว่า 50 มัด เพราะว่ากีบมันใหญ่แฮงครับ คันกีบธรรมดานี่ก็ 40 มัดนะครับ หน้าดำหนึ่งต้นนะครับ ก็ความห่างประมาณแขนสามต้นนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ ทั้งอาทิตย์ก็ต้องใช้คำว่า ถอนเอง หลกเอง ดำเอง นักเลงพอนะครับ นี่ครับ แปลงที่เห็นอยู่นี่กะ จะดำ ข้าวเจ้าหอมสยามนะครับ อยู่ข้างกันนี่แหละครับนี่ ข้างกันกับ ตะกร้านี่แหละครับ ก็เลยเอาขึ้นคันนาไว้ ก็จะหิ้วมาดำเลยนะครับ อันนั้นเป็น กล้าเหลือจากไฮ่ล่างนะครับ ห้ามัด นะครับ ปัญหาคือพายุมาครับ ตอนนี้ น้ำเป่งบ่บกครับ ระบายไว้ เบิดคืนนะครับ เพราะว่าตอนคาดนั้น เอาน้ำออกเบิดแล้วนะครับ อันนี้มาเกือบอาทิตย์แล้วนะครับ นี่ครับ น้ำก็ล้นไหลไปเรื่อยอยู่ครับ กะ ว่าจะใส่กล้าอยู่ประมาณ บ่น่าจะเกิน 30 นะครับ ดำไปแล้วห้ามัดก็เลยถอนอีก 20 นะครับ เพราะว่า ย้านมันเหลือ แต่ว่าจริงๆ กับบ่น่าพอนะครับ แต่ก็เลยเซาก่อน นะครับ ฝั่งนี้ก็เริ่มแล้วครับนี่ น่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ ไฮ่นี่ก็ประมาณ ตีสัก 2 งานนะครับ งานกว่าๆ นะครับ ดำไว้ต้นหนึ่ง น้ำขังหลายนะครับ ก็มีอาการ เกิดอาการเปื่อยนี่แหละครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวมีกล้าอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยเอามาสาม เอามาซ่อมนะครับ สำหรับน่าน 59 ปีนี้ก็จะดำอยู่หั่นสองไฮ่นะครับ ไฮ่ใหญ่สองไฮ่ครับ ไฮ่น้อยอยู่นี่ไฮ่หนึ่งนะครับ จะประมาณ 2 ไร่กว่านะครับ ส่วนกล้าที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ข้าวเจ้าหอมสยามนะครับ ยังเหลือแบบเยอะเลยครับ ก็คาดว่า จะเอามาดำนี่เลยนะครับ เทิงตะกร้า น่าน 59 นำนะครับ ตอนแรกว่าจะแถวนี้จะดำ น่าน 59 เบิดนะครับ แต่ว่าเสียดายกล้านะครับ กล้ามันงามแฮง นะครับ แล้วก็เหลือหลาย ส่วน น่าน 59 ก็เหลือบ่หลาย นะครับ นี่ครับ น่าน 59 ครับตัวนี้ โอ้โห ตัวเตี้ยน่าน 59 เบอร์ 18 ครับ ก็เหลือบ่ค่อยหลาย ก็เลย คำว่าเหลือบ่หลายก็เหลือครึ่งตาพุ้นนะครับ ครับ เพราะว่าผมใส่งานบ่หลาย ตกไว้ 5 โลนะครับ กะซุมนี้มีหญ้านี่ก็จะตัดให้ลูกๆ ในคอกนะครับ พุ้นก็ยังเหลือครับ นี่ครับ อันนี้ก็ หอมสยามคือกันนะครับ กะ 5 โลแบ่งมานี่ 2 โลครึ่ง อยู่นั่น 2 โลครึ่งนะครับ อันนี้ก็คือบ่ได้ตก นะครับ คาดปั่นไว้ซื่อๆ นะครับ อันนี้ก็จะ ตัดให้ลูกๆ ในคอกนะครับ ตัดแล้วก็จะไถหดไว้ นะครับ ส่วน ติดกันนี่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ อันนี้ผมลองตกกล้าแห้งไว้ครับ นี่ครับ ข้าวเจ้าหอมสยามนะครับ ลองตกกล้าแห้งไว้กะผลปรากฏว่าหญ้าค่อนข้างจะหลายแฮงนะครับ อันนี้คือทดลองซื่อๆนะครับ เพราะว่าจริงๆตกไว้ 5 โลนี่ก็เหลือล่ะ แต่ว่าก็อยากฮู้ว่าคันสมมุติว่าเฮาตกแห้งไว้มันสิได้ผลบ่นะครับ นี่ครับ กะคันเทียบเป็นนาหว่านก็น่าจะพอดีอยู่บ่จัก ผมก็บ่ฮู้นะครับ เพราะผมบ่เคยหว่านข้าว บ่เคยหว่านกล้า บ่เคยเฮ็ดนาหว่านนะครับ เพราะว่าบ่สันทัดนะครับ นี่ครับ หญ้าก็เกิดแน่ กะคันแม่นถอนเอาก็จะยากอยู่ดอกครับ เพราะว่าหญ้าค่อนข้างจะหลายแน่นะครับ บัดนี้ผมก็เลยตัดให้ลูกๆครับนี่ นี่ครับ ตัดไปประมาณ 2-3 มื้อแล้ว เพิ่นก็เลยป่งขึ้นครับ จากที่มันบ่ค่อยขึ้นหญ้าหลายๆนะครับ นี่ครับ ผมบ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นบ่ อันนี้ผมตัดไปให้ลูกๆในคอกนะครับ นี่เหลืออยู่ประมาณบ่ถึงครึ่งไฮ่ครับ ประมาณ คันแม่นใส่หญ้าก็ประมาณ 3 กระทอนี่แหละครับ นี่ครับ ที่เหลือบ่ทันได้ตัดนะครับ มันขึ้นมาครับ นี่ ไอ้ที่หญ้าหลายๆ หญ้าก็เบิดแล้วครับ แล้วก็เกิดห่างๆเนี่ยครับ พอดีพ่อเพิ่นมาตัดฟืนนะครับนี่ เพิ่นเมือแล้วนะครับ เพิ่นมาตัดฟืนนะครับ พ่อใหญ่เสียงมาตัดฟืน เพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องไถนะครับ มันดีแล้วเพิ่นว่า สำหรับผู้เคยเฮ็ดนาหว่านนะครับ เพิ่นว่าส่ำนี้มันดี มันโอเคแล้วนะครับ มันบ่ได้ถี่ มันบ่ได้ห่าง มันพอดีนะครับ ผมก็เลยมีความคิดว่าไฮ่นี่จะลองเอาเฮ็ดข้าวหว่านเบิ่งนะครับ เป็นตะกร้าตกแห้งนะครับ เพื่อจะเบิ่งฮวงเบิ่งหยังนำ แต่ว่าจะเอากินเองนะครับ ตัวนี้จะบ่แบ่งปันให้พี่น้องนะครับ ก็ไฮ่บ่ใหญ่ดอกครับ ประมาณ คันแม่นดำก็สิเบิดอยู่ประมาณ 10 กว่ามัดนี่แหละครับ นี่ครับ เป็นตะกร้าตกแห้ง แต่ว่าหญ้าค่อนข้างจะขึ้นหลายแล้วก็ขึ้นห่างๆแน่ แต่หาตัดออกแล้ว ผู้เพิ่นเฮ็ดนาหว่านเพิ่นว่าพอดีสินะครับ ผมก็ ส่วนตัวแล้วผมก็ว่าจะไถ ตัดอันนั้นผมก็จะตัดให้ลูกๆในคอกนะครับ แล้วก็จะไถหุดไว้ ครับแล้วก็จะกลับไปดำนาอีกท่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเหลืออีกพันหนึ่งก็คือ หอมปากกาลำดวนนะครับ อยู่หน้าติดเถียงนะครับ ก็คือจะดำให้นี่แล้ว นะครับ ก็จะไถหุดตัวนี้ไว้ นะครับก็จังจะขามไป ดำติดเถียงจังจะมาซ้ำตะกร้านะครับ อันนี้ก็ยังนะครับ เพราะว่าเหลือ คือณตอนนี้ท่านดำตัวนี้แล้วก็เหลือแต่ตะกร้านะครับ ตะกร้าอยู่สี่ร่องน้อย นะครับ ก็จะตัดตัวนี้ แล้วก็จะไถหุดไว้ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะถอนไปดำ ตัวนี้ก็รอ ถอน จัก20มัดไว้สาม ไว้ซ่อม นะครับ แล้วก็จะไถหุดกบไว้คือกัน นะครับ จะไถให้ลูกตัดให้ลูกๆกิน ก็คือสรุป ตะกร้าทั้งเบิดอยู่นี้ นะครับ ก็จะปลูก ดำข้าวเจ้าหอมสยามนะครับ จริงๆ แถวนี้ ก่อนหน้าว่าจะดำนาน59นะครับเพราะว่าเสียดายกา หอมสยามมันเหลือหลายแล้วก็มันงามนำนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนนิดหน่อย ก็คือจะดำหอมสยาม นะครับ ส่วนนาน59ก็ มีทั้งเบิดแล้ว สองไฮใหญ่กับ หล่องหนึ่งนะครับ ประมาณ2ไร่กว่า ก็น่าจะเพียงพอสำหรับความต้องการของพี่น้องนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องครับมา อัปเดตนะครับ สำหรับวันนี้วันที่31เอ้ย30กรกฎาคม68นะครับ นี่ครับกำลังปักดำอยู่ครับ อันนี้กาก็จะเอาไปดำนะครับ นี่ครับ ตะกร้า ตกแข็งไว้ นะครับ ตัดออกให้ลูกๆกิน ผลปรากฏว่ามันขึ้นมามันผัดงามเนี่ยอยู่ครับ นี่ครับก็เลยจะ ลองเอาไว้ นะครับ แต่ว่า จะกินเองนะครับ เอาไว้กินเอง สำหรับลองนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้มือแรกก็จะตัดนะครับ ให้ลูกๆกับตะกร้าตาหนันนะครับ ครับ โอเคครับสำหรับพี่ตัวน้อง FC แฟนเพจหมิงพันธุ์ข้าวไว้ประมาณนี้ครับ ใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วครับ ตอนนี้ ปักดำไปแล้วเจ็ดสายพันธุ์นะครับ เหลือสายพันธุ์สุดท้ายคือหอมผกาลำดวนนะครับ หลังจากแล้วนี้ก็จั่งจะ ไปดำพุ้นอีกจัก 2-3 มื้อนะครับ เพราะว่าอาทิตย์นี้เฮ็ดเองทุกอย่างนะครับ ถอนเอง หลกเอง ไถคาดดำเองนะครับ ก็จะช้าแน่ครับ กราบขอบพระคุณทุกการติดตาม หมิงพันธุ์ข้าว สวัสดีครับ แก้ว